สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแช่แช่กดนานๆกดยันยานกดเยอะๆนะคะวันนี้เราเข้าสู่ข่าวเก็บตกหมกนาดงดอกกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะเดี๋ยวไปดูว่าวันนี้มีความคืบหน้าอะไรบ้างก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรค่ะเราไปดูข่าวแรกกันก่อนนะคะ ค่ะข่าวแรกก็มาจากช่องของเอ่ออีนางจำเลยที่สองนะคะแอดมินก็ไปถ่ายคลิปที่นายผ่อง ไปขอพรให้ลูกชายกับลูกสะใภ้มันก็เป็นธรรมดาความรักของพ่อนะคะก็ต้อง ย่อมห่วงกังวลเป็นธรรมดาเพราะรู้ว่าเดี๋ยวลูกจะต้องไปขึ้นศาลและเป็นคดีที่อาจจะมีโทษถึงประหารชีวิตด้วยนายผ่องก็ไปขอพรก็คือขอเยอะแหละขอให้ลูกรอดอย่างงู้นรอดอย่างนี้รอดอย่างนั้นให้ร่ำรวยขอสารพัดแต่ผ่องไม่ลงทุนเลยนะผ่องนะไปขอมือเปล่าเลยค่ะ ไปขอมือเปล่าเลยแหมจะหยิบไอ้นู่นไอ้นี่เอาดอกมงดอกไม้ไปอะไรวางซะหน่อยก็ไม่มี จริงๆไม่ต้องซื้อก็ได้แต่คือไปขอยืมมาก่อนอะไรทำนองนี้เอาไปตบตาว่าเออที่ฉันมาขอพรนะอะไรลงทุนหน่อยสิผ่อง ลงทุนหน่อย คดีนี้เด็กตายไปทั้งคนนี่นะคะผ่องได้อะไรมาตั้งเยอะเนี่ยจากไม่เคยรู้พบก็ได้รู้พบอะไรหลายๆอย่างเพราะฉะนั้นลงทุนหน่อยถ้าจะขอให้ลูกรอดคดีนี้ผ่องควรจะควักเนื้อนิดนึงนะคะ ลงทุนแค่ไปซักกางเกงในให้ลูกสะใภ้มันไม่พอค่ะผ่องมันไม่พอเพราะที่ผ่องได้ไปจากความตายของเด็กผู้หญิงคนนี้โคตรเงาสักราชครอบครัวผ่องได้ไปเยอะมากค่ะได้ไปเยอะมากได้กันทั้งตระกูลได้กันทั้งโคตรเงาจริงๆดังนั้นจะมาขอพรโดยที่ไม่ลงทุนเลยดิฉันว่าทุเรศค่ะ แล้วถ้าผ่องรู้นะคะว่าจริงๆวันนี้เขายังไม่ได้เดินทางเพราะว่าอีลูกสะใภ้ของผ่องมันวางแผนผิด จริงๆแล้วดิฉันไม่เชื่อหรอกค่ะว่าจำวันผิดเพราะมันเป็นเรื่องใหญ่เรื่องใหญ่ขนาดนี้ดูวันจำวันผิดเป็นไปไม่ได้แต่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงกระทันหันมากกว่าแต่ในเมื่อลูกสะใภ้ของผ่องออกมารับสมอ้างว่า ดูวันผิดจำวันผิดก็ให้ถือว่าคือ บอกตรงๆนะถ้าเรื่องใหญ่ขนาดนี้ยังจัดการผิดพลาดจำผิดพลาดเนี่ยฉันว่าสมควรจะเข้าคุกค่ะสมควรจะเดินเข้าลานประหารกันทั้งผัวทั้งเมีย เพราะแบบนี้ไงพวกคุณถึงตกเป็นจำเลย เพราะคุณห่วยเพราะคุณ ไม่พูดความจริง คุณถึงต้องตกเป็นจำเลย ย้ำอีกครั้งนะคะผ่องงวดหน้าถ้าจะขอพรให้ลูกรอดตะแลงแกงเนี่ยนะลงทุนหน่อยนะคะนะวงแหวนพราวเต็มนิ้วมือได้มาจากความตายของเด็กคนหนึ่งจะขอให้ลูกรอดความ จากโทษทันเนี่ยเอามาแค่ธูป เอามาแค่ธูปล้วนๆ ค่ะสำหรับภาพชุดต่อไปฉันจะชี้ให้ดูว่าไอ้ทางโจรทางที่เข้ามาเป็นทางเมียน้อยจะเข้าไปลานบวงสรวงที่ใช้อยู่ตอนนี้จะต้องทำอย่างไรบ้างนะคะค่อยๆดูไปค่ะทีละภาพทีละภาพนะคะ อันนี้เป็นทางเห็นไหมคะว่าจากฝั่งสวรรค์เข้าได้ทางนี้เป็นช่องเล็กๆเหมือนช่องหมารอดนะคะ เราจะเห็นแนวอิฐดินแดงที่กั้นเป็นกระแนวกระถางต้นไม้ยาวตลอดค่ะ ค่ะอย่างที่ดิฉันบอกว่าเขาไปปิดทางเข้าทางเอกเรียกว่าต้องเรียกว่า มุก เป็นทางเอกเป็นหน้ามุกเป็นทางที่ เข้าบวงสรวงเผชิญกันกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือทางเอกทางตรงกลางของนาคาบุรีเป็นทางเข้าหลักที่สวยงามและสมบูรณ์ที่สุดแต่ปรากฏว่า ฝั่งนรกเนี่ยไปทำ กระถางแนวกระถางต้นไม้นะคะปิดทางเอาไว้ ดังจะเห็นจากภาพสุดท้ายเราจะเห็นเลยว่ายาวตลอดมาตั้งแต่ร้านกาแฟนะคะมาจนถึงเสาไฟตรงที่จุดที่น้องมุก ภาพเอ่อก่อนหน้าภาพสุดท้ายที่ดิฉันเขียนไว้ว่าทางเข้า จนถึงตรงนั้นตรงซุ้มของ ยศสุวรรณนาคานะคะตรงนั้นจะมีโคมไฟ เอ่อ โซลาร์เซลล์โคมไฟแสงอาทิตย์อยู่ตรงนั้นอันหนึ่งเราจะเห็นว่ามันมีทางรอดเล็กๆจากนั้นก็จะมีต้นไม้เป็นพุ่มต้นไม้เป็นอะไรอย่างนี้นะคะจะมีทางลอดเล็กๆเหมือนทางขนาดหมาลอด ถ้ามาจากนาคาบุรีแล้วจะเข้าใกล้ๆตรงนั้นนะคะก็ต้อง รอดมาทางนั้น ไม่อย่างนั้นจะมีอีกทางหนึ่งก็คือตามภาพแรกและภาพที่สองนะคะภาพแรกและภาพที่สองก็คือเข้าทางสวนหย่อมคือต้องเลยไปอีกนะต้องเดินเลยไปอีกเข้าทางสวนหย่อมแล้วก็อ้อมหน้าจิตหงุดหงูไอจิตหำน้อยแล้วก็มาถึงวนตรงซุ้มต้นไม้ตรงนี้เห็นไหมคะมันค่อนข้างจะรกอยู่วันนี้เขาเลยมาไถมาเกรดมาปรับทางทางนั้นให้ให้เป็นทางเข้าที่ใหญ่ขึ้นแต่ยังไงมันต้องมาจากทางปลายหางนะคะถ้าขับรถแล้วมาจอดใน ที่จอดรถที่เขาเตรียมไว้ให้ก็คือต้องเข้าทางปลายหางซึ่งทางปลายหางหัวกับหางมันรู้อยู่ ว่าอะไรนำอะไรเป็นหลักอะไรเป็นรองอะไรเป็นท้ายอะไรคือทางโจรอะไรคือทางลูกเมียน้อยอะไรที่ต้องเข้าทางหลังบ้านมันคือพวกโจรพวกลูกเมียน้อยค่ะ นี่แหละค่ะที่ดิฉันชี้ให้ดูว่าการที่คุณไปปิดทางตรงนั้นรีบปิดตรงนั้นเพราะความไม่พอใจเพราะอะไรก็ตามทีแต่ตัวเองยังไม่พร้อมจะรองรับ เพิ่งจะมาเตรียมลานกันเพิ่งจะมาเกรดมาไถกันแต่ก่อนต้นไม้ไปปลูกไว้ละเกะละกะ ต้องมาขุดต้นไม้ออกเห็นความไม่เตรียมพร้อมเห็นความ ที่ทำอะไร หยิบโยงจับจด ไม่มีการวางแผนทำแล้วลื้อๆและทำ เหมือนกับเป็นพวกสมาธิสั้นทั้งหลาย นึกจะทำอะไรก็ทำวาทำโวยขนาดห้องน้ำยังมีการคิดว่าเออ ตอนนี้มันเต็มจะย้ายไปต้องต้องย้ายไปทางอื่นนั่นคือการไม่มีการวางแผนที่ดี ตรงไหนจะเป็นทางเข้าถ้าเขามองอยู่แต่ก่อนว่าจะให้เข้าตั้งแต่ทางต้นของเขานะคะ ตัวพญานาคที่เอามาลงมันควรจะล่นออกมาข้างในเยอะๆหน่อยทิ้งด้านหน้าไว้เป็นลานกว้าง เข้ามามีที่จอดรถด้านหนึ่งแล้วก็เป็นลานที่บวงสรวงอยู่ตรงด้านหน้านั้นเลยค่ะไม่ใช่อ้อมมาไกลกันขนาดนี้ นี่แหละค่ะสำหรับคนที่ไม่วางแผนให้ดีแล้วคิด คิดจะเอาผลประโยชน์คือจะไปใช้ที่ของคนอื่น เอาเป็นถนนเอาเป็นที่จอดรถของตัวเองนี่ก็จะสร้างเป็นร้านค้าจะสร้างเป็นร้านกาแฟจะสร้างเอาทุกอย่างที่ทำเงินได้ แต่อะไรที่ทำเงินไม่ได้จะไปยืมที่เพื่อน เพราะความที่มันคิดคดอย่างนี้แหละค่ะมันถึงไปกันไม่รอด เห็นไหมคะ วันนี้ ถ้าไม่มีความผิดพลาดของอีเถิดวันนี้จะต้องไปรับทนายแล้วก็อาจจะต้องไป ส่งตัวในคดี เอ่อเล่นพนัน ตอนเช้ายังอุตส่าห์ต้องรีบต้องรีบมาไถที่ปรับที่เพราะรู้ว่าตัวเองพลาดไปแล้วที่ไปปิดทางตรงนั้น เอฟ ซี ตำหนิมากันตรึม ก็เลยต้องรีบทำงาน ต้องรีบไถที่ปรับที่ต้องรีบเทฐานแท่นบวงสรวงให้รู้ว่าเนี่ยตัวเองจะทำตัวนี้จะย้ายมาบวงสรวงตรงนี้นะ พยายามจะบีบให้ เอฟ ซี มาเข้าทางด้านทางโจร ทางเมียลูกเมียน้อย เป็นเพราะทำอะไรหุนหันไม่คิดให้ดีก่อนโดน เอฟ ซี ตำหนิเยอะค่ะงานนี้ ในขณะที่ทุกๆคนทำงานแล้วก็เร่งอ้างว่าจะต้องรีบพัฒนาพื้นที่อย่างนู้นอย่างนี้เดี๋ยวจะต้องไปศาลจะต้องสั่งงานเตรียมการไว้ ดูผู้หญิงคนนี้สิคะ นอกจากจะจำวันผิดทำตัวผิดพลาดอะไรทุกอย่างแล้วก็ไม่ได้สาไหลอะไรเลย ก็ เอาแต่บอกว่าเออนั่งกินวันนี้เห็นทำคลิปกินเนี่ยทั้งหมดสามคลิปค่ะนั่งกินอยู่โรงครัวกลางนี่อันหนึ่งนะคะอีกอันหนึ่งก็ไปนั่งกินในห้องแล้วก็พูดทำนองว่าอุ้ยนี่ถ้าผัวถ้าลูกเห็นจะต้องมาแย่งกินสุดท้ายก็มีคลิปนั่งกินอยู่ในห้องนอนอีกเหมือนกัน ครอบครัวนี้ กินขี้ปี้นอนอยู่ในห้องเดียวกันหมดเลยเหรอคะ นั่งอยู่ในห้องแคบๆกินส้มตำกินอะไรไม่รู้มีไข่ต้มมีปิ้งไก่มีปิ้งตับนั่งกินกับลูกคนเล็กเราเห็นลูกคนโตนั่งเล่นคอมอยู่ไม่มากินด้วยชวนมากินก็ไม่มากินเพราะว่าแม่ตั้งกล้องแม่ตั้งกล้องถ่ายแล้วจะได้คุยกับลูกดูว่าอุ้ยนี่ฉันอยู่กับลูกตลอดนะ ก็คือคลุกอยู่ในแอร์ไงคะไม่ออกไปไหนเพราะว่า กลัวจะร้อนมัวแต่ว่าเมเดว่าไม่ออกไปไหนกลัวร้อนตัวเองก็ อยู่แต่ในนั้นเหมือนกันค่ะไม่ออกไปอะไรยังไงเท่าไหร่แล้วก็กินลองมานึกดูว่านั่งห้องแอร์อับตลอดวันนะคะเขากินข้าวกินอะไรกันกินอะไรที่มีกลิ่นแรงๆมันจะ หมักหมมสะสมกันขนาดไหนและโดยเฉพาะห้องนั้นฝนตกลงมา ไอ้นั่นเปียกไอ้นี่เปียกไอ้นู่นเปียกลองคิดถึงความชื้นที่มันจะเกิดขึ้นในนั้นสิ คงสกปรกน่าดูเลยค่ะ นี่แหละค่ะแล้ว ไอ้คนที่มาบอกว่าสงสารลุงสงสารป้าไม่ค่อยได้กินอะไรกินข้าวมื้อเดียววันนี้อีเถิก ถ่ายคลิปกินสามรอบแล้วนะคะ สามรอบจริงๆค่ะ ภาพนี้ข่าวนี้มาจากช่องของเบ่าต้นนะคะ เป็นการยืนยันว่าก่อนหน้านั้นเนี่ย เบ่าต้นไปทำคลิปอย่างอื่นทำคอนเทนต์อย่างอื่นแล้วไม่มียอดวิวไม่ได้เงินจึงต้องกลับมาทำคอนเทนต์ฟาดด่าคนนู้นด่าคนนี้มั่วไปหมด เพราะอยากได้เงินเพราะผลประโยชน์ไม่ได้ทำเพราะความรักไอ้พวย เดือนแรกที่เริ่มฟาดได้สามพัน พอเดือนถัดมาเดือนสุดท้ายที่ฟาดแล้วก็ตายไปเนี่ย ได้สี่หมื่น ดังนั้นไอ้แชทที่ว่าต้องทำเพราะว่าอยากให้มันเป็นดราม่าอยากให้ทัวร์มาลง คือแบบนี้ค่ะคือเงินล้วนๆผลประโยชน์ล้วนๆเขาไม่ได้ทำเพราะเขารักใครเทิดทูนใครและจะพลีชีพให้อย่างที่ทุกคนพยายามยกย่องค่ะ เขาพลีชีพให้ผลประโยชน์ให้เงิน ดิฉันอยากจะเรียกไอ้แนวกระถางต้นไม้อะไรตรงนี้ว่าเป็นกำแพงอัปรักษ์ คุณกั้นที่ไม่ให้ทางฝั่งนู้นได้เข้ามาได้อย่างสะดวก คุณทำให้เห็นว่านี่เป็นเขตของคุณที่ของคุณ แต่เวลาคุณ ออกไปด้านนอกไปถ่ายรูปถ่ายคลิปตรงนั้นมันเป็นนาคาบุรีนะคะ เป็นไหล่ทางของนาคาบุรีนะ เป็นที่ของนาคาบุรี คุณกั้นไม่ให้เขาเข้ามาในแดนคุณแต่คุณเวลาจะถ่ายคลิปทำคลิป ทำไอ้พวกลำไอ้พวกนี้พวกคุณ โดยเฉพาะไอ้มืดเนี่ย รูปอีปอบสาเนี่ย ไปอยู่ในฝั่งสวรรค์ เห็นชัดเลยว่าเป็นผีเปรตนะคะ ถ้าเห็นแล้วเราอาจจะนึกว่าอุ๊ยตายแล้วบนสวรรค์มีเปรตได้ยังไงเนี่ย มาอยู่ได้ยังไงไอ้พวกเออสัมภเวสีแบบเนี้ย นี่แหละค่ะคือสิ่งที่ฉันอยากจะชี้ให้เห็นว่าเวลาทำไม่ได้คิด ตอนนี้เนี่ยจะเร่งทำลานจะทำได้ทันไหม อิฐตัวหนอนก็ยังจ่ายเงินเขาไม่หมด จะทำยังไง ต่อไปจะต้องมาลำอยู่อีกตรงลาน ลำบนฝุ่นบนดินนึกบ้างไหมว่า เอฟ ซี เพิ่งให้เงินมาปูกระเบื้องตรงนั้นเทปูน เทเป็นปูนแล้วยังไม่พอไม่สวย ต้องเอาเป็นกระเบื้องให้สวยพอได้เป็นกระเบื้องสวยแล้วตอนนี้เป็นไงจะไม่ใช้แล้วค่ะเดี๋ยวตรงนี้จะทำเป็นบ่อน้ำพุอ้าวทุบอีกใช่ไหม นี่คือผลของการทำอะไรไม่คิด นี่คือผลของการที่เงื้อมือขึ้นแล้วฟาดลงไปไม่คิด จากนั้นมันก็กลายเป็นโศกนาฏกรรม ค่ะอันนี้เป็น องค์พระพิฆเนศที่เหน่ง ไป ได้มาจากร้านสินค้าที่ระลึกที่แถวแถวคำชะโนดนะคะ ก็รู้สึกว่าปางที่นั่งบนนาคแล้วถ้าเป็นตัวทองสีทองทองหรือเป็นทองเหลืองอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเรียกว่าปางเงินล้าน ปางสองพันล้านอะไรอย่างเงี้ย อะไรอย่างนี้นี่แหละค่ะ ก็เป็นตัวให้โชคให้ลาภนะคะในการทำมาค้าขึ้นในการเจรจาในการ ในการชักชวนกล่อมเกลาจิตใจผู้คนอะไรอะไรทำนองนี้ค่ะ ดิฉันมองว่าถ้าเหน่ง องค์ที่สั่งหล่อที่จะหล่อแล้วเอามาตั้งในนาคาบุรีเนี่ยเป็นลักษณะนี้ก็จะได้เข้าชุดด้วยนะคะก็คือว่ามีทั้งได้นาคาบุรีและมีทั้งพิฆเนศก็ได้นาคด้วยพิฆเนศด้วยดิฉันว่าสวยนะคะสวย ทำปางนี้มารับรองว่าปังค่ะปังแต่จะให้ดีไม่ต้องเป็นนาคปกดีกว่าเนาะอย่างที่บอกอะเอาหัวนาคอยู่ใต้ตีนนะดีที่สุด <laughs> แล้วก็ลงชื่อนาคที่ฐานด้วยว่า เอฟ ซี พอตอปาริจิต เอฟ ซี พอตอ <laughs> ชัดเจนดีค่ะเดี๋ยวเรารอดูรอชมกันค่ะว่าพระพิฆเนศของฝั่งนาคาบุรีจะงดงามขนาดไหน ดิฉันเพิ่งพูดไปว่าตะขอสับช้างเป็นเครื่องรางที่ ค่อนข้างจะเอาเรื่อง ปรากฏว่าวันนี้ไอ้อ้วนตะขอสับช้างที่ได้มามันไม่กล้าเอาไว้ซะแล้วมีการประกาศว่าจะเอ่อให้ เอฟ ซี คนไหนอยากได้ให้กดหนึ่งกดอะไรมาขอสายแรกเท่านั้นอย่างนู้นอย่างนี้นะคะจะให้ตะขอสับช้างอันนั้น แม่ผู้ตายให้ตัวเองมาตัวเองเอาจะเอาไปให้ต่อดิฉันว่าเป็นเรื่องที่ไม่สมควรเขาบอกว่าเขามีอยู่แล้วอันหนึ่งในรถอันผาด ก็รถคุณมีสองคันถ้าในอันผาดมีในอีกคันหนึ่งไม่มีก็เอาไว้ใช้เองสิแต่ดูเหมือนไอ้อ้วนมันจะกลัวค่ะ มันจะกลัวแล้วก็ไม่กล้าจะขอสับช้างไว้ไอ้ที่บอกว่าต้นมหาต้นมหาอาจจะเป็นเพราะว่าบ่าวต้น ไม่พอใจในสิ่งที่มันทำก็ได้นะคะเขาถึงคอยตามรังควานมันมันถึงอยู่ไม่ได้ต้องเอาตะขอสับช้างเนี่ยออกมาเร่แจก เห็นประกาศบอกก็ดั้งไลฟ์แล้วก็ถ้า เอฟ ซี จะเอาคนไหนมาสายแรกจะให้อย่างนู้นอย่างนี้ไม่กล้าเอาตะขอสับช้างไว้ค่ะ กลัววิญญาณบ่าวต้น ไลฟ์แจกตะขอสับช้างที่ได้มาจากคนตายไม่ทันไรนะคะมันก็เกิดมีไอเดียใหม่เห็นบอกว่าได้คุยกันกับเอออีเถิกแล้วว่าไอโปรเจกต์พันกล่องน่ะตอนนี้ทะลุเป้าไปแล้วมีคนสั่งมาถึง หนึ่งพันสองร้อย แล้วทีนี้จะทำยังไงล่ะเขาก็เลยบอกว่าเขาจะขยายโปรเจกต์ไปอีกเป็น หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ มีของไอของชำร่วยเนี่ยมี สั่งมาเพิ่มแล้วนะคะ ขยายไปเป็น หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็จะทำแคมเปญว่าใครที่สั่งซื้อร้อยกล่องตอนนี้ถึงห้าโมงเย็นวันนี้นะคะก็ผ่านไปแล้วล่ะค่ะจะแถมลอตเตอรี่อันนี้ให้หนึ่งใบแล้วก็แถมตะขอสับช้างของบ่าวต้นให้ด้วย อันนี้เขาเรียกว่าการชักชวนให้เสี่ยงโชคแถมพกหรือเปล่าเอ่ย แต่ว่าลอตเตอรี่มันเป็นของถูกกฎหมายนะคะแต่มันก็ตลกคือที่ว่ามาอ้างว่าขยายจากพันเป็นพันห้าเพราะว่ามีคนสั่งจองเกิน ทีนี้ถ้าพอถึงพันห้าแล้วถ้ามีคนสั่งจองไปพันห้าร้อยห้าสิบจะขยายกันอีกหรือเปล่าตอนนี้ขยายกันเป็นว่าเล่นพยายามจะขยายพยายามจะชักชวนให้ เอฟ ซี มาช่วย เอฟ ซี ต้องช่วยซื้อ เอฟ ซี ต้องอยู่อย่างนี้ลุงป้าต้องใช้เงินเยอะแล้วก็มีการบอกว่าเดี๋ยวเงินกำไรเงินกำไรจะยกให้ทางบ่าวต้นเงินกำไรอะไรล่ะ แปลว่าคุณได้ส่วนแบ่งจาก การขาย ครีมขายกาแฟจริงๆใช่ไหมอย่างที่ที่ฉันบอกอ่ะเขาบอกเดี๋ยวเงินกำไรเขาจะยกให้บ่าวต้นคุณได้กำไรอะไรจากการขายตรงนี้ คุณได้กำไรอะไรไหนลองบอกมาสิแต่ก่อนบอกว่าไม่ได้อะไรไงแต่นี้มาบอกว่าเงินกำไร จะยกให้บ่าวต้น ก็แปลกๆดีนะคะก็แปลกๆดีคือเดี๋ยวนี้ตอนนี้รอใครเป็นใครตายใครเจ็บใครป่วยก็จะเอามาทำเป็นโปรโมชั่นพี่สาวของน้องเมฆก็เอามาทำเป็นโปรโมชั่น เอามาช่วยช่วยกันขายช่วยกันซื้อออกให้ เอฟ ซี ต้องช่วยคือการซื้อของของบริษัทนี้ของสินค้าของบริษัทเนี้ย มันเป็นการซื้อเพื่อจะช่วยนะคะไม่ได้เป็นการซื้อเพื่อที่จะอยากที่จะใช้ของนั้นโดยตรงแต่ซื้อช่วยสมเพศเวทนาสงสารสังเวช ลูกค้าเขาเป็นลูกค้าที่ซื้อด้วยความสังเวชด้วยความสมเพชอยากช่วย นี่ต้องช่วยค่าทนายลุงต้องช่วยอย่างงู้นอย่างนี้ ช่วยไปสิ ไอ้พวยต้องเช่าโรงแรมให้ทนายอยู่ในขณะที่ไอ้ขาหมูตอนนี้ซื้อบ้านใหม่อีกหลังที่สกลอวดใหญ่เลยว่าสามห้องนอนแปดสิบตารางวาจอดรถได้สามคันอุ้ยเป็นความภาคภูมิใจมากพาเดินอวดบ้านถ่ายทุกห้องอย่างนู้นอย่างนี้นะคะเห็นไหมคะยิ่งขายครีมได้เท่าไหร่คนที่ได้มากที่สุดก็คือไอ้ขาหมูมันซื้อบ้านได้อยู่สบายเป็นหลังๆมีสามห้องนอนในขณะที่ไอ้พวยเจ้าของครีมดูมันอยู่ที่สภาพสอกสอทุเรศทุรังกากินขี้ปี้นอนอยู่ในห้องเล็กๆห้องเดียวนั่นแหละ เห็นไหมคะว่าจริงๆแล้วใครได้ประโยชน์ จากการขายครีมการทำโปรโมชั่นทั้งหลาย คนหนึ่งซื้อบ้านหลังที่สองได้แล้วนะ ที่สกลนครเขาบอกว่าเขาซื้อนะเขาบอกว่าเขาภูมิใจแต่ก่อนเป็นบ้านเช่าที่เขาไม่เคยไม่เคยพาเดินดูไม่เคยเปิดดูเพราะมันเป็นบ้านเช่าหลังเล็กๆอยู่กันแบบเออซุกกันอยู่ ทั้งหมดสี่ห้าคนนั่นแหละค่ะตอนนี้พอมาซื้อใหม่อุ้ยพาเดินอุ้ยเงียบสงบมากเลยเป็นความภูมิใจนี่สวยงามดิฉันว่าไอ้พวยกับอีถึกมันสำนึกบ้างไหมว่า มันทำครีมขายตัวเองเนี่ยยังอยู่สอกสอต้องทำงานหนักงานเหนื่อย ในขณะที่ไอ้อ้วนไม่ต้องทำอะไรเลยมาเกาะกินแล้วก็ซื้อบ้านได้อีกแล้วอีกหลังหนึ่งไหนบ้านที่มันบอกว่าจะซื้อ ไม่ให้ทนายพักล่ะทำไมไม่เอาบ้านหลังใหม่ที่เพิ่งซื้อให้ทนายพักไปก่อนล่ะไหนบอกว่าลุงต้องใช้เงินเยอะ ค่าโรงแรมเท่านู้นเท่านี้แพงทำไมไม่เอาบ้านของมึงให้ทนายพักไปก่อนล่ะจริงไหม ดิฉันว่าพวกเราควรจะต้องช่วยกันจับตามองดูนะคะเพราะว่าคนในนานรกนั่นมีโครงการว่าจะรื้อเอาสวนดอกไม้ตรงนี้ออกแล้วก็ทำเป็นที่จอดรถแต่เห็นความคับแคบของมันไหมคะแล้วด้านหลังมันก็จะไปชนเอากับศาลพระพรหมมันก็จะขยายไปทางนั้นไม่ได้มันจะขยายพื้นที่ไปทางด้านหน้าได้แต่ถ้าด้านหน้ามันติดคลองข้างถนนหลวง เราต้องคอยจับจ้องดูมันว่าพวกมันจะเอาท่อมาใส่แล้วก็ถมดินหรือเปล่า ทำเหมือนทำถมทางเชื่อมนะคะ เอาท่อมาใส่ให้น้ำมันไปได้ แล้วถมดินโดยที่ไม่ได้ไปขออนุญาตตามสันดานมันนั่นแหละเวลานึกจะทำอะไรมันก็ทำกันโดยที่ไม่ได้ไปขออนุญาตอะไรใครไม่ได้ไป ยังไงกู ทำไปก่อนเดี๋ยวค่อยมีใครร้องเรียนแล้วกูแค่โวยวายว่ากูโดนแกล้งอีกแล้ว นี่แหละค่ะเราต้องจับตามองกันให้ดีนะคะว่ามันจะมีการลักไก่ แอบกินพื้นที่ทางหลวงอีกหรือเปล่า เร่งงานเต็มที่ค่ะ ตอนนี้ก็มีการปูฐานที่จะเป็นแท่นบวงสรวงอย่างนู้นอย่างนี้ เดี๋ยวก็จะมีการออดอ้อนของเงิน เอฟ ซี เอ่อต้องปูพื้นต้องปูกระเบื้องต้องอะไรยังไงกันอีกมากมาย ศาลพระพรหมก็ยังไม่เสร็จ ถ้าทุกอย่างในชีวิตพวกมันจุดจูอย่างนี้เป็นเพราะว่า หลังคาศาลพระพรหมมันกุดค่ะ หลังคาศาลพระพรหมมันกุดอนาคตอะไรทุกอย่างมาเลยกุดอยู่อย่างนี้แหละ มันจะโดนกุดหัว มันเป็นลางไม่ดี มันเป็นลางไม่ดีค่ะ แล้วรอดูกันนะคะว่าถ้ามันทำอะไรพลาด ไปตัดไปแต่งอะไรบางอย่างเข้าไปสักหน่อยหนึ่งเนี่ย จะพินาศชิบหาย เจ้าที่ตรงนั้นแรงนะคะ แรงนะ เพราะว่าอย่างที่พระอาจารย์พลบอกไว้ว่าเอาหัวเข้าไปก่อนเนี่ย ก็ต้องไปตีกับเขาแหละ แทนที่จะถอยหลังเข้าไป เอาหัวเข้าไปก่อน แล้วตัวเอง ไม่ได้เป็นที่ท้องถิ่นนั้น แต่กลับทำอะไร ไม่ได้นึกถึงเจ้าที่เจ้าทางในท้องถิ่นนั้นก่อน เรียกว่าไม่ได้นึกถึงเจ้าถิ่นเขาว่างั้นเถอะ เพราะฉะนั้นทำอะไรทุกอย่างตอนนี้เราจะเห็นเลยว่าล้มเหลวทุกอย่างจริงๆ ทำสวนดอกไม้ อุตส่าห์ว่าจะอู้จะให้สวยงามอย่างนู้นอย่างนี้ตอนนี้ก็จะมารื้อออกกันซะแล้ว จะทำที่จอดรถ ที่จอดรถที่มันทำกันไว้ตั้งเยอะแยะก็ไม่เห็นมีใครมาจอดมึงจะทำเพิ่มทำไม ถามจริงๆ ทำเยอะก็ไม่ได้หมายความว่ารถจะเข้ามาจอดกันเยอะนะคะ มันไม่มีรถมันไม่มีคนเข้ามาเที่ยววันนี้มีคนเข้ามาเที่ยวกี่ราย เห็นมี เอฟ ซี มารายหนึ่งที่หนิงไปคุยอยู่ แล้วก็ไม่เห็นมีอะไรอีกเลย มันเงียบมันวังเวงมันกลายเป็นป่าช้านะคะ แต่รอแป๊บหนึ่งค่ะ เดี๋ยวพอทางฝั่งสวรรค์นาคาบุรีเขาเอาพิฆเนศมาลง มีโปรแกรมอะไรดีๆ เดี๋ยวก็จะมีคนมาเที่ยวเอง และพวกคุณก็พอจะได้อานิสงส์จากฝั่งสวรรค์เขาบ้างนะคะ เดี๋ยวจะได้รู้ว่าตัวเองอุตส่าห์วางแผนให้เป็นจำเลยในคดีฆ่าเด็กดังมาขนาดนี้แล้วแต่กลับสู้ความมุ่งมั่นความนิ่งของฝั่งสวรรค์ไม่ได้เลย สู้ไม่ได้เลย เขาแซงหน้าไปทุกอย่างทุกอย่างจริงๆ